สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับบรรยากาศของ เรื่องราวพระเครื่องนะครับ วัตถุมงคลของขลังต่างๆนะครับ วันนี้ครับผมมีนะครับของดี เมืองกำแพงเพชรนะครับ และเป็นวัตถุมงคลนะครับ ประจำจังหวัดของเขาเลยก็ว่าได้นะครับ เป็นสิ่งเป็นเป็นพระนะครับ ซึ่งนะครับ เป็นที่นิยมนะครับ และเป็นหนึ่งในเบญจภาคีนะครับ เบญจคือห้านะครับ ก็คือหนึ่งในห้าของพระที่มีความยอดนิยมเป็นพระกุนะครับ นี่คือนะครับพระกุกำแพงเพชรนะครับ เรื่องความเก่านะครับ ผมไม่สามารถ ชี้ขาดได้ครับว่าเป็นพระแท้พระเก่าในยุคไหนกันแน่นะครับ แต่ที่แน่ๆนะครับ ผม เชื่อว่าเป็นพระแท้นะครับ อาจจะเป็นพระใหม่ก็ได้นะครับ ดูจากพิมพ์ก็ เหมือนจะถอดพิมพ์นะครับ ดูใบหน้านะครับ ก็ดูเหมือน ดูคมไปนะครับ และผิวนี่เนียนกิ๊บเลยนะครับ เงามากนะครับท่านผู้ชมนะ นะครับ โหก็ดูดูสวยนะครับ ผม ไปสวัสดีคุณลุงท่านหนึ่งนะครับ แล้วก็สนิทสนมกันนะครับ เป็นลูกค้าที่นะครับ มาตัดผมกับผมนะ แล้วก็ สนิทสนมกันเป็น พิเศษนะครับ และท่านก็เป็นคนกำแพงเพชรโดยกำเนิดนะครับ ท่านก็เลยว่าท่านมี พระซุ้มกอกำแพงเพชรนะครับ เป็นกู่กำแพงเพชรเนี่ย มีนะครับทั้งเก่าทั้งใหม่นะครับ ส่วนองค์แท้ท่านบอกว่าเป็นองค์เก่าๆนะครับ ก็ ก็มีของท่านนะครับ ก็ราคาก็น่าจะ <laughs> หลายตังค์นะครับ แต่องค์นี้ที่ท่านให้มานะครับ ท่านบอกว่าท่านก็เก็บสะสมมานะครับ นานแล้วนะครับ เก็บมานานแล้วก็ไม่แน่ใจว่าเป็นพิมพ์ไหนยุคไหนนะครับ อาจจะเป็นพิมพ์ย้อนยุค แต่ก็ย้อนยุคปีลึกๆหน่อยประมาณนี้นะครับ ท่านบอกนะครับ ก็สวยนะครับ ของดีเมืองกำแพงเพชรก็ต้องเป็นพระซุ้มกอนี่แหละครับท่านผู้ชมครับ นี่สวยนะครับระยิบระยับเงาเวบเลยครับท่านผู้ชมดูสิครับ ดูลักษณะ โครงใบหน้าซุ้มนะครับ ด้านบนนะครับ ก็ดูลึกอยู่นะครับ นะครับส่วนส่วนด้านล่างนะครับ ตรง ฐานกลีบบัวเนี่ยก็ก็จะตื้นๆหน่อยก็เหมือนถอดพิมพ์มานะครับ แต่ก็ดูเหมือน เก่าไม่เก่าหรือเก่าทำนะครับ <laughs> นะครับ แต่แต่ผมเชื่อว่านี่คือเป็นพระซุ้มกอแท้นะครับ อาจจะเป็นพระซุ้มกอยุคใหม่นะครับ หรือนะครับ อาจจะเป็นพระเก่านะครับ ท่านไหนที่มีความชำนาญเรื่องของพระซุ้มกอนะพระกุเนี่ยนะครับ ก็ รบกวนพิมพ์ไว้ในใต้โพสต์ให้หน่อยละกันนะครับ เพื่อ เป็นความรู้แล้วก็ศึกษาร่วมกันนะครับ อาจจะให้พิมพ์ให้รายละเอียดให้พอทราบนะครับ ว่าเป็น สร้างในประมาณช่วงยุคไหนนะครับ แล้วก็ ปีไหนนะครับ ประมาณนี้ก็ได้ครับ พระเก่าหรือยังเป็นพระ ใครเป็นคนสร้างนะครับนะครับหรือว่าเป็นพระกุเลยจริงๆนะครับ ท่านผู้ชมที่มีข้อมูลหรือทราบนะครับ ก็ ขอความเมตตาพิมพ์เพื่อเป็นความรู้แล้วก็ศึกษาร่วมกัน ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยละกันนะครับ นี่ผมมีพระเก่าๆจาก คุณลุงท่านนั้นมาผมก็เลยโอ้รู้สึกว่านี่เป็นพระหนึ่งในเบญจภาคีนะครับที่หลายๆคนเนี่ยนะครับก็อยากจะมีนะครับ นะครับก็อยากจะมีไว้เป็นวัตถุมงคลประจำตัวเนื่องเนื่องจากว่าเป็นพระดังนะครับถ้าเป็นพระแท้ที่เป็นพิมพ์นิยมเนี่ยนะฮะ ก็ราคาเล่นกันเล่นหากันก็ประมาณเป็นหลักล้านนะครับ นะครับถ้าองค์นี้แท้หรือว่าเป็นพระเก่า ก็พิมพ์ไว้ใต้ใต้คลิปใต้คลิปให้ทีนะครับนี่ผมจะได้ดีใจนะโอ้โหผมมีพระหลักล้านนะครับ นะครับสวยนะครับดูแล้วจากผมไม่แน่ใจว่า ความเนียนความเก่านี่เกิดจากการทำหรือ ผ่านกาลเวลานะครับ นี่ครับสวยเงาแวบเลยนะครับท่านผู้ชม นะครับมันๆนะ นี่ครับ เกิดจาก ความเก่าแก่นะครับคราบ คราบมันเกิดจากความเก่าแก่หรือว่าเกิดจากการเคลือบน้ำยานะครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ชมก็ นะครับฝาก คอมเมนต์นะครับไว้ใต้คลิปให้ทีละกันนะครับ นะครับอันนี้เป็นใต้ฐานนะครับ ใต้ฐานนะครับอันนี้ด้านข้างนะครับผม ด้านข้างนะครับ อ่ะดูดูไปเลยนะครับ อืม ครับผม นะครับก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาร่วมรับชม พระกุกำแพงเพชรในครั้งนี้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีนะครับพระ เด่นพระดังจากที่ไหนอีกนะครับเดี๋ยวผมจะนำมา พูดมาคุยกับคุณผู้ชมนะครับได้รับชมรับฟังกันในคลิปต่อไปนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม